มาดูวิธีการถอนเหรียญออกจาก xworld กันนะครับว่าเขาทำกันอย่างไร ตอนนี้หลังจากที่เราได้ไปทำภารกิจเล่นเกมเก็บเหรียญมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาถอนเหรียญออกจากแอป xworld กันนะครับ ขั้นแรกเลยให้เราเข้าที่ Wallet ข้างล่างนี้นะ เข้าข้างล่างผมมีอยู่ สิบห้า เหรียญนะครับ มีอยู่ สิบห้า เหรียญเราจะมาถอนออกกันเอาขั้นแรกเลยก็กดไปที่ ยู เอส ดี ที ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็น S S Cloud นะครับ ถ้าเรากดเป็น บี เอ็น บี สังเกตดูไหมครับ มันจะเป็นศูนย์ Polygon มันก็เป็นศูนย์ คือเราต้องเลือก Network ให้เป็นตัวนี้ครับ ให้เป็น S Cloud ผมก็ไม่แน่ใจครับ เคยใช้แต่ บี เอ็น บี แล้วก็ Polygon แต่ทีนี้ถ้าใครไม่ได้อยู่ในรูป S Cloud จะไม่สามารถถอนเหรียญด้วยวิธีนี้ได้นะครับ สมมุติเราอยู่ที่ บี เอ็น บี แล้วมีเงินอยู่ มี Polygon แล้วมีเงินอยู่เนี่ย เราจะต้องไป swap มาให้เป็น ยู เอส ดี ที จาก S Cloud ตัวนี้ซะก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดที่ Sell นะครับ กดที่ Sell เสร็จแล้วก็กด All ก็คือ Max ของมันนั่นแหละนั่นเองนะครับ แล้วก็ Select Payment Method นะครับ แล้วเราก็มาเลือกกัน ตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าโอนด้วยอื่นโอนไม่ค่อยออก ผมลองลองโอนด้วย True Money Wallet ดูแล้วกันนะครับ อ่า โอนด้วย True Money Wallet แล้วกด next กด next เสร็จแล้วนี่ True Money Wallet ผมเป็นเบอร์นี้เลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ชื่อเราไปหน่อย เพื่อกันการผิดพลาด ใส่ชื่อเราไปหน่อยนะครับ นามสกุลด้วยก็ได้กันการผิดพลาดนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กด confirm วันที่ไอตัวเบอร์โทรเราคงไม่ผิดมั้ง True Money Wallet นะ แล้วเราก็กด confirm กด confirm แล้วให้เราใส่ password ที่เราตั้งไว้กับ xworld ในกรณีที่เราจะโอนออก ไม่เหมือนกันนะครับ ของใครก็ของมันนะครับ อันนี้เราก็มา waiting waiting ตัว True Money Wallet เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเข้าไหม เดี๋ยวถ้ามันเข้าแล้วผมจะบอก <laughs> ลืมไปเครื่องที่ถ่ายอยู่มี True Money Wallet อ่าจะให้ดูยังไงดีเอ่ย อ่ะเราก็มารอกันไปนะครับ เดี๋ยวถ้าเข้าแล้วผมจะมา insert ให้ดูพร้อมบอกระยะเวลานะครับว่ามันใช้ระยะเวลานานแค่ไหนนะครับ เลยไม่ได้ทำให้ดูแบบเรียวๆเลย โอเค ก็ขอจบการรีวิวการถอนเงินออกจาก xworld แต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวจะ insert ให้ดูนะครับ ตรงนี้ครับ สวัสดีครับ